อธิบายเจ้าหน่อยว่า สองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะมันมีคอมเมนต์บ่ดีแบบใดพ่อเอกพูดไปเลย นะครับเดี๋ยวผมอาจจะได้อธิบายกับเหตุการณ์ที่เป็นจริงแล้วกับแฟนๆเฮานี่ที่เมืองอยู่ตอนนี้สิเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กปกป้องเราด้วยความหักแพงเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มามื้อนี้สิพามา ข่าวสารเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนบอสโจเพิ่นออกมาไลฟ์สดกับ พ่อเอกแม่หน่อยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะอธิบาย ที่ดราม่าทั้งหลายแหล่เนาะพี่น้องเพิ่นออกมาชี้แจงให้แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าใจเนาะพี่น้อง ฟังแล้วก็โอ้เห็นใจพ่อเอกกับแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะผู้เป็นกลางเนาะต้อง มารับแบกสิ่ง บ่ดีคอมเมนต์ที่บ่ดี แถมยังไปแชท ข้อความไปหาผู้นั้นผู้นี้อีก ไปจัดแจง ในครอบครัวเพิ่นอันนั้นอันนี้ เรื่องอุ๋งอิ๋งไปกับพ่อเอกสองคนจั่งซี้ก็เอามาจุดประเด็นมื้อเดียวนี่ก็จุดประเด็นพี่น้องเอ้ย จักสิไปยากนำเพิ่นหยังกะดอกกะเดี้ยนะพ่อเอกว่าเพิ่นสิเป็นเบิ่งคนบ่ออกบ่เพิ่นเป็นคนจั่งใดเพิ่นสิเบิ่งบ่พ่อเอกว่าเพิ่นสิกล้าพี่น้องสิกล้าเรื่องหมู่นี้เรื่องแนวบ่ดีนะ
อธิบายเจ้าหน่อยว่า สองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะมันมีคอมเมนต์บ่ดีแบบไหนพ่อเอกพูดไปเลย นะครับเดี๋ยวผมอาจจะได้อธิบายกับเหตุการณ์ที่เป็นจริงแล้วกับแฟนๆเฮานี่
เออ แล้วเพิ่นก็เป็นคนดังอยู่นี่
ที่เมืองอยู่ตอนนี้ สิเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
อุ๋งอิ๋งก็เป็นคนดังมีไผกล้าเฮ็ดหยังอยู่บ่พี่น้อง
ปกป้องเราด้วยความหักแพง
เกิดหยังขึ้นมาก็ส่ำฆ่าตัวตายเลยพี่น้องเอ้ยเออ เพิ่นบ่แม่นคน
ดีก็มีบ่หลายดอกครับแต่ว่า
ชาวบ้านธรรมดาอยู่นี่เพิ่นเป็นคนดังในโลกโซเชียลแล้วเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดหยังมันมันบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย
อย่าง บ่หลายแต่ว่าผู้ต้อง
คิดไปทั่วทีปทั่วแดนคนเฮานี่ก็ได้
อืม
ดีก็
เรื่องอุ๋งอิ๋งไปขึ้นเวทีผู้เดียวก็
แชท
นั่นล่ะมีแต่เรื่องพี่น้อง
แชทส่วนตัวนี่นะ แชทเขาไปเฟซพ่อนี่บ่
โจมตีน้องไว้นี่เราขอกเราคุณไปแล้ว
แต่บ่แม่นโจมตีผมก็
เอฟ ซี ก็บางคนก็โอ้ย
บอก
แม่น สอบในผลงานเพิ่นขึ้นไป ขึ้นไปชี้แจงไปจุดจ้านในชีวิต
โรงเรียน
ครอบครัวของเพิ่น ทุกอย่างโลดไปจัดระเบียบทุกอย่างโลดอยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นอยากให้เพิ่นจั่งซี้
เอาเอายกตัวอย่างได้เลย
ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะพี่น้องเนาะ
ว่าแชท
คือเรื่องทุกอย่างที่ว่าสิไปหาครูอิหยังนั่น
เอายกตัวอย่าง
ก็ไปว่าให้เพิ่นคุมเพิ่น
ที่ว่าวันนั้นน่ะที่เป็นจับนะครับ
โอ้ยก็เบิ่งเพิ่นก็บ่มีเวลาสิไปเนาะพี่น้องเพิ่นก็
แต่ว่านั้น
เพิ่นก็สิไปอยู่ล่ะเพิ่นยังบ่ทันมีเวลา
ได้ ครับ
แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องพักผ่อนเพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้ว
มาว่า คอมเมนต์ไม่ แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็เลยไปกระจาย
อืม
มา
สิให้น้อง
ก็พอมากครับ
เลิกงานแล้วก็สิไปหาผู้นั้นผู้นี้สิให้น้องเอาเวลานอนเสียงเพราะน้องนักร้องมันก็ต้องใช้เสียงเนาะพี่น้องเนาะ เกิดเสียงตกเสียงเพี้ยนก็สิเอาไปดราม่าอีกแล้วโอ้ยร้องเพลง เสียงก็บ่ถึงอิหยังซี้ก็สิเว้าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอยู่ศรีสะเกษน่ะมันใกล้บ้านจ้ะหนูก็เข้าใจอยู่หมอชิตน่ะทำดี
อืม จุดประเด็นมาอีกแล้วซุม ถ้าบ่อนทำลายซุม เอฟซี
แล้ว
สายป่วนกันหลายพี่น้อง
เราก็อยากอยู่ ของเราเพราะว่าติดตามตลอด
อืม ผมว่า ถ้าฮักน้องฮักครอบครัวน้อง ฮักครอบครัวพ่อเอกฮักสาวน้อยเพชรแพงผมว่า ชมผลงานดีกว่าพี่น้องอย่าไปก้าวก่ายในชีวิตครอบครัวเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
นี่เชิญหาไม่หน่อยอีก
สนับสนุนกันทางที่มันดีดีกว่า อืม เพิ่นก็อยู่ยากเนาะพี่น้องนะเดี๋ยวกันนั่นเดี๋ยวกันนี่จัดแจงเพิ่นไปซุอย่างจังซี่นะ อืมก็ลองเป็นเฮาดูก็มีคน เฮาไปเป็นพ่อเอกแม่น้อยจังซี่ ก็ลองมีคนมีคนก็ไปคอมเมนต์ด่ามีให้สั่งนั่นสั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลองมันมันอยู่ยากเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามีคนสั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ ต้องไปบงการชีวิตเพิ่นซุอย่างน่ะแม่นบ่ล่ะ มันก็ ทำใจลำบากเด้พี่น้องผู้เพิ่นอยู่น่ะเออ เฮ็ดหยังแหน่ก็เป็นประเด็นโลด แต่อึดอัดแทนเราแล้วสงสารเราพ่อเอกกับแม่น้อยนะ ผู้เพิ่น บ่มีไผเฮ็ดหน้าที่ดีส่ำพ่อเอกกับแม่น้อยนะพ่อเว้าเลยเด้ บ่มีไผเฮ็ดดีส่ำเราแล้ว
เอาแต่เขาก็อยู่แนมพ่อเขาคือกัน
เฮ็ดดีที่สุดแล้วนะ สิเอาคนอื่นมา
ไปงานน้ำพ่อ
ไปเป็นผู้พาไปพามาคือเออคือพ่อเอกแม่น้อยนี่มันก็เป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง
ไปงานน้ำพ่อก็ช่วยกันไปกันนี่นั่งขึ้นนั่งเตียงกัน
ผมว่าไอ้ไป เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นไปอย่าไปก้าวก่ายชีวิตของครอบครัวของเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็ได้ อืม
มันน้อยใจเนาะพ่อเนาะ
น้องก็ทำหน้าที่ของน้องไป
บางครั้งก็ได้น้อยใจกันบ่
ถ้าขาดอุ๋งอิ๋งไปจักคนนี่นะนะ แย่เลยล่ะพี่น้องช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ผมมีบ่ค่อยมีหลาย
อืม
อ่า
บ่จักอัน
ซุมบ่อนทำลายก็หลายพี่น้อง
อ่าแต่ว่าสิ่งที่พ่อเอกผมไม่อีกคือ
คนจ้องทำลายอุ๋งอิ๋งก็หลายอยู่นี่เห็นดังแล้วก็อิจฉาน้องก็ไป
บางครั้งแบบข้ามเฉียวก็ไปพอเฉียวอื่นอีก
มีซุ่มไป
ก็เป็นที่พอดีนี่แหละบ่
ยุแย่งอิหยังหลายอย่างพี่น้องเลย อุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนธรรมดาเด้พี่น้องบ่แม่นไผสิมา ทำลายมาล้มมาเฮ็ดให้ได้ง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดจ้องจะทำลายน้องน่ะผู้นั้นแหละ มันสิเข้าตัวเจ้าของแหละพี่น้องอืม แล้วก็อุ๋งอิ๋งนี่เป็นคน สามารถเฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้โถออกมาเบิ่งหมอลำได้คือซุมื้อเนี่ยมันหายากเด้พี่น้องเอ้ยมันบ่มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเด้เออ ผู้เฒ่าผู้โถเขาเจ้าออกมา แปดสิบเก้าสิบออกมาก็อยากเบิ่งอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นนี่พี่น้องเกิดอุ๋งอิ๋งบ่สบายป่วยขึ้นมานี่เขาหามเข้าโรงพยาบาลได้จั่งใดพี่น้อง แต่บ่อยากให้น้องพักผ่อนน่ะพี่น้อง เออ อุ๋งอิ๋งบ่มีไผล้มได้ดอกมีแต่น้องสิดังไปเปรี้ยงๆเหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นคนมีบุญญาบารมีอีหลีเออ คิดว่าสิมาล้มอุ๋งอิ๋งให้อุ๋งอิ๋งนั่นยากนอกจากอุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดตัวเอง ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์นะพี่น้องบ่มีสิทธิ์สิมาเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งล้มได้พี่น้อง อืม ผมบอกเลยเลยว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนธรรมดาพี่น้อง คือจังเมื่อคืนเนี่ยก็คาถาอุ๋งอิ๋งออกฤทธิ์อีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ เออยายนั่นไปหาอีหล่าอยู่หลังเวที เห็นแต่ผู้อื่นเฮ็ดเรื่องขายที่ขายทางอ่ะ <laughs> เอาคาถาอุ๋งอิ๋งไปใส่เมื่อคืนนี้ อืม ขายที่ได้เป็นล้านนะพี่น้องเอาเงินใหม่อุ๋งอิ๋งหลังเวทีนะพี่น้องซ้ำใดล่ะเราก็ใส่ เราก็เลยลองเอามาใส่เบิ่งเลยเห็นผลเลยพี่น้องเห็นผลทันตาเลยอ่ะ ขายที่ได้เป็นล้านนะซ้ำใดล่ะพี่น้อง ครับผมขอเบิ่งช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสพี่น้อง มียายมีคนหนึ่งเรามีเงินอยู่สามร้อย เราเลยไปซื้อลอตเตอรี่สองร้อยเหลือร้อยหนึ่ง เราเลยอธิษฐานให้อุ๋งอิ๋งเอ้ยอีหล่าให้ แม่ถือไอ้เน่ถือเล็กเล็กน้อยๆเก่าดอกบ่ต้องบ่หลายถือบ่หลายหน่อยๆเก่าดอกจังซี่นะพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อเพิ่นผู้ใดนี่ล่ะ เรายังไปถึงรางวัลที่ห้าเลยพี่น้อง ก็ทางอุ๋งอิ๋งออกดีดีพี่น้อง ว่ามันธรรมดาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง <laughs> มันบ่แม่นคนธรรมดา อืม เพื่อได้สิมาจ้องทำลายน่ะยากพี่น้อง อืม เบิ่งในการทำงานของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ คือบ่มี บ่มีไผเทียบได้เลยการทำงานสู้งานเนี่ยผมว่าบ่มีไผสู้ได้เลยการทำงานนะ แล่นตามหน้าตามหลังจะออกนั่นไปหันไปนี่เดี๋ยวก็ถ่ายเอ้ยบอกอำบี้ ตั้งแต่เห็นคนเหลือตัวน่ะเด็กน้อยๆต้องมารับแบกภาระหลายคักตรงนี้พี่น้องเห็นแล้วก็สงสารน้องคือกันเด้ อืม ขาดอุ๋งอิ๋งไปก็มี แทบโอ้ยมันก็บ่คือคืนคือเก่าแล้วพี่น้องคันขาดอุ๋งอิ๋งไปจักคนน่ะหน้าเวทีน่ะ เรื่องนี้จังซี่ล่ะก็อยากให้น้องพักผ่อนหลายๆแล้วก็เรื่องดราม่าก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ลดลดลดลงจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จะไปว่าให้เพิ่นดอกพ่อเอกกับแม่หน่อยน่ะเพิ่นทำหน้าที่เพิ่นดีที่สุดแล้ว เฮาเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คอยเบิ่งคอยแยงไปคอยเชียร์คอยสนับสนุนไป ต่อไป ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็พอแล้วพี่น้องอืม เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะสุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจพ่อเอกแม่หน่อยอีหลาอุ๋งอิ๋งบอสโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุกูสุคน เอฟ ซี พลังเงียบนี่ก็ยังเป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นแล้วก็ฮักอืมให้อยู่ดีมีแห้งแล้วผู้ใดเข้ามา ชมคลิปนี้ก็ ให้อยู่ดีมีแห้ง ร่ำร่ำรวยๆต่อ ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องย่านพี่น้องขิวพี่น้องเออ เอาไว้ซะมีคลิปนี้ไว้ซะมีคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ